สุดยอดเลยครับ
ครับ
กระช่างกันแบบนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
กระช่างกับแบบนี้แหล้วครับ
โอ้แบบบ่ต้องออกเหล็กบ่ต้อง
บ่
ใส่หยังเลย
เอาง่ายๆผูกเสือกโลดครับ ผูกเสือกใส่เสาโลด
ครับ
ลงทุนง่ายๆนะบ้านๆเฮานี่ละ
ครับผม
บ่ต้องลงทุนหลาย
สนับสนุนโดยครับน้ำปลาร้าบาวนิว สูตรโหน่งนัวแซ่บที่เข้มแข็งครับราคาแสนประหยัดครับพี่น้องครับ ติดต่อได้ครับทุกครัวเรือนต้องมีครับ สุขสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้ครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ โทร 0805969666 สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเกษตรบ้านๆและวิถีบ้านเฮาครับเกษตรบ้านๆวิถีใหม่ผมหนุ่มโพไซเนาะครับ15พอมาพี่น้องป้องปลายสู่ขู่สุคนครับมาเยี่ยมชมบรรยากาศบ้านสวนสว่างเนตรนะครับบ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก้าวตามรอยพ่อครับ จะมาบริการบริหารจัดการฟาร์มตั๊กแตนของคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาพอกันอีกตัวนี่
<laughs> สุดยอดครับพ่อ
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับวันนี้ครับพ่อเฮ็ดตั๊กแตนเนาะครับเนาะบัดนี้
ครับ
โอ้ทราบข่าวมาว่าคุณพ่อได้ไข่ตั๊กแตนมาจักขีดก็พ่อ
ตั๊กแตนมาจากไอ้บีบีฟาร์ม
บีบีฟาร์มเนาะพ่อเนาะ
ครับบันแดงเฮานี่ล่ะ
ครับผม
สำท่านดรโชติเราไหนมา
สุดยอดครับดรตั๊กแตนครับพี่น้องครับ
ครับดรตั๊กแตน
ครับ
เพิ่นไหนมา
สุดยอดเลย
เลยมาขยายเบิ่ง3ขีดครับ
3ขีดเนาะพ่อเนาะ
3ขีด
ครับผม
ก็สิได้ประมาณหมื่นกว่าตัว
คิดว่าน่าจะได้ประมาณนะพ่อเพราะว่าขีดหนึ่งนี่ประมาณ
ครับ ขีดหนึ่งกับ4,000
4,000ของพ่อคู่ว่อนสว่างเนตรครับพี่น้องครับข้าราชการบำนาญเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมจะมาบริการบริหารจัดการฟาร์มตั๊กแตนของคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาพอกันอีกตัวนี่
<laughs> สุดยอดครับพ่อ
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับวันนี้ครับพ่อเฮ็ดตั๊กแตนเนาะครับเนาะบัดนี้
ครับ
โอ้ทราบข่าวมาว่าคุณพ่อได้ไข่ตั๊กแตนมาจักขีดก็พ่อ
ตั๊กแตนมาจากไอ้บีบีฟาร์ม
บีบีฟาร์มเนาะพ่อเนาะ
ครับบันแดงเฮานี่ล่ะ
ครับผม
สำท่านดรโชติเราไหนมา
สุดยอดครับดรตั๊กแตนครับพี่น้องครับ
ครับดรตั๊กแตน
ครับ
เพิ่นไหนมา
สุดยอดเลย
เลยมาขยายเบิ่ง3ขีดครับ
3ขีดเนาะพ่อเนาะ
3ขีด
ครับผม
ก็สิได้ประมาณหมื่นกว่าตัว
คิดว่าน่าจะได้ประมาณนะพ่อเพราะว่าขีดหนึ่งนี่ประมาณ
ครับ ขีดหนึ่งกับ4,000
4,000บ่พ่อ
ครับ
โอ้
4,000
สุดยอดเลยครับ
ครับ
กระช่างกันแบบนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
กระช่างกับแบบนี้แหล้วครับ
โอ้แบบบ่ต้องออกเหล็กบ่ต้อง
บ่
ใส่หยังเลย
เอาง่ายๆผูกเสือกโลดครับ ผูกเสือกใส่เสาโลด
ครับ
ลงทุน ง่ายๆนะ บ้านๆเฮานี่ละ
ครับผม
บ่ต้องลงทุนหลาย พี่น้องเฮาบ่ต้องเฮ็ดคักปานใดดอก
ครับพ่อ
ให้มันได้ผลซะก่อนจั่งเฮ็ด
ครับ
ครับ
ค่อยๆขยายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลังคานี่ก็มุงเลยเนาะพ่อเนาะ
หลังคานี่ก็เอาไม้ป่าเฮานี่ละมา แล้วก็ผ้ายางมามุง
โอ้ ต้องกันฝนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
ผ้าสแลนตัวนี้ก็ใช้เพื่อว่าบ่ให้ฝนสาด
โอ้
ยามฝนตกฝนหยังเฮาก็เอาลงนะครับ
ครับ
ยามคืนฝนตกฝนหยังเฮาก็เอาลงไว้
ครับพ่อ
ถ้ายามเว็นก็ปล่อยมันซะนี่ละ ฝนมาเฮาจั่งฟ้าวมาเอาลงเอานะครับ
เอ้า ที่ได้มาจากบีบีฟาร์มนี่มีแต่กระชังนี่เนาะพ่อเนาะ
กระชังกับตั๊กแตนเลยครับ
กระชังกับไข่
ครับ กับไข่
พ่อครับ บ่อนี่กระชังนี่กว้างยาวเท่าไหร่ครับพ่อ
กว้าง 2 เมตร กว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร
ยาว 3 เมตรเนาะพ่อเนาะ
ครับ ใส่ตั๊กแตนได้ 3 ขีด
ครับผม
3 ขีด
โอ้ พอดีเลย
เพราะว่าถ้าแม่นเอาหลายกว่านี้ก็ต้องเพิ่มแล้ว
ครับ
<laughs> เพิ่ม
ตาข่ายเฮานี่ เรื่องโรงเรือนเฮานี่ก็เป็นตาข่าย เป็นแยงลานนี่เนาะพ่อ
เป็นเนาะ แยงลานครับ
ครับ
เป็นแยงลาน มันสิราคาถูกกว่ากันนะ
สิบ่แม่นมุ้งตา T32 เนาะ
บ่ครับ ถ้ามุ้งตา T32 ก็ตกประมาณ ถ้าเฮาสั่งทั้งนั้นบีบีฟาร์มเพิ่นก็ตก 1,300
ครับ
ครับ
อันนี้ประหยัดกว่ากัน
ตัวนี้ลดลงมาแน่นิดนึงนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ ก็เอาเลยเอาตัวนี้ซะก่อน
ครับ
กันทดลองเฮา
มดเข้าได้บ่พ่อ ประสบปัญหามดเข้าบ่ครับ อุปสรรคเฮา
บ่ทันมีเด้ครับ เพราะว่ามดมามันก็บ่เข้านะ เพราะว่า
เพราะว่ามันติดอยู่หม่องอันฐานตัวนี้
ผ้ายางครับ ผ้ายาง
โอ้ ดีเนาะพ่อเนาะ
ผ้ายางมันสิบ่ไต่ขึ้นนะ
มันก็สิมื่นตวดแล้ว
ครับ แม่ตั๊กแตนนี่เฮาก็ มันก็ขึ้นมาพี้แล้ว มาขึ้นกระชังพี้แล้ว
สังเกตว่าตั๊กแตนก็เกาะบ่ได้
บ่ครับ
มดก็แฮงบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ครับ
<laughs> เนี่ยครับ โอ้ แสดงว่าพี่น้องเนี่ยบ่ต้องไปออกเหล็กตีกรงยากเนาะพ่อเนาะ
ห่วย เฮ็ดง่ายๆโลดครับ เฮามีทุนจั่งเฮ็ด คันอยากเฮ็ด ครับ แต่ว่าช่วงนี้เอากินง่ายๆซะก่อน
ครับพ่อครับ
เพราะว่ากระชังนี่ 10,000 โตผมประมาณนะครับ
ครับ
เพราะว่าปกติมันแล้วประมาณ 14,000 นะครับ ผมก็เอาประมาณ 60-70 เปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็สิประมาณ 10,000 โต
ครับ
อีกประมาณจัก 20 มื้อนะครับ ก็จะไข่แล้วนี่ซุม
20 มื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ เพราะว่าพอมานี่ 14 มื้อตั้งแต่มื้อเอาไข่มา
14 วันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไข่ 3 ขีด
ไข่ 3 ขีด
ได้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว
ครับ
โอ้ ตอนมาตอนนั้นบ่ทันเห็นหยังเกิดขึ้นเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับ บ่ บ่
โอ้
บัดขยายเทื่อหน้าว่าสิเอากระชังขาวจั่งสิมาทางนี้
โอ้
นะครับ ทางนี้นำ แล้วก็สิใส่พี้นำ ตัวนี้เป็นกระชังอนุบาลครับ ตอนได้มาใหม่ๆ คือ
ครับ
ตอนได้มา 3 ขีด ผมก็อนุบาลใส่กระชังนี้
ครับพ่อ
ครับ พอมันเป็นโตแตกแล้วเบิดอาทิตย์กว่าๆนะครับ เพราะว่าทางบีบีฟาร์มเพิ่นจะบ่มให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
มาเร็วครับ มาแตกเร็วอยู่
โอ้
ก็แตกอาทิตย์เดียวก็แตกเรียบร้อย ผมก็เอาเข้าในนี่เลย
จากเฮาเอาไข่มานี่ประมาณ 7 มื้อบ่พ่อ
ครับ
โอ้ เร็วอยู่เนาะ
เร็วเด้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มมาให้เรียบร้อย
ครับ
เพิ่นว่าบ่มีปัญหาหรอกอาจารย์ว่า
โอ้ แน่นอน
เออ จั่งว่าเป็นทีมงานที่
ครับ
เข้มแข็ง สมกับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญอยู่
สุดยอดเลยพ่อ
มาคนแรกของจังหวัดอำนาจเจริญ
บีบีฟาร์มเนาะพ่อเนาะ
บีบีฟาร์ม
บีบีฟาร์มปาตังกา
ครับ
ถือว่าออกเร็วครับ
ครับ ถือว่าเร็ว เร็วแฮงนะครับ แล้วก็การติดตามดูแลก็ เพิ่นก็ติดตามมาเบิ่งเรื่อยๆอยู่ มาคุยกัน มาเอา มานี่ละ มาเอาหญ้านำกันนี่ละ
โอ้
<laughs> ของพ่อมีหญ้าพร้อม
อาจารย์โชติเพิ่น
ครับ
มายาม อันนี้หญ้าหยังพ่อ
ตัวนี้หญ้าไอ้เนเปียท้ายเขื่อนครับ
ครับผม
เนเปียท้ายเขื่อน
ครับ
ของกลุ่มพี่น้องถ้าต้องการพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนหรือว่าหญ้าหวานอิสราเอล
ครับ
มีนะครับ
ครับ
ทั้งผมมีจำหน่ายอยู่
โอ้
นะครับ
อยู่อันบ้านสวนสว่างเนตรเนาะพ่อ
ครับ เนาะ อยู่บ้านสวนสว่างเนตรนี่ล่ะ
นอกจากมีหญ้าเนเปียท้ายเขื่อน มีหญ้าหยังแหน่พ่อ
มีหญ้าเนเปียท้ายเขื่อน เนเปียแคะ
เนเปียแคะ
โอ้ กินดีคัก
ครับ
เนเปียแคะ
โอ้
เพราะว่าเนเปียแคะนี่สิอ่อนกว่าท้ายเขื่อนอีก
ครับ
เวลาเก็บออกมานี่ มันสิกินเร็วกว่ากันนะครับ
ครับ
แต่ว่าหญ้าหวานอิสราเอลพอเอามาใส่ในกล่องแบบนี้นี่ ใส่ในนี่เลยนี่ ปลูกไว้นี่
ครับพ่อ
ปลูกไว้ <laughs> ใส่ยกเข้าไปแล้วมันเมี้ยนเบิดนี่ หญ้าหวานอิสราเอลนี่
โอ้ ให้เพิ่นเบิดกระถางเลยบ่
ให้เบิดกระถางเลยครับ <laughs> เออ เพราะว่าเวลาน่ะพ่อก็เปลี่ยนกระถางก็เอามาเลย มันก็ขึ้นกินเองมันนั่นล่ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ครับ
โอ้ พ่อออกแบบดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ เฮ็ดลองเบิ่ง ถือว่ามันนั่นได้ผลนะครับ คิดว่าประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ น่าจะไข่นะครับ ตัวเย็นนี่มันก็ใส่เสื้อกั๊กแหน่จักหน่อยแล้วนะครับ
ใส่เสื้อกั๊กถอดอยู่ประมาณ 3-4 เทื่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตามที่เฮาไปอบรมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
ก็สิ
โอ้ ประมาณนี้ พี่น้องต้องสนใจกระชังและก็โรงเรือนพ่อแน่นอนเลยนี่
ครับ
มื้อนี้ครับพี่น้องครับ
เฮ็ดง่ายๆนะครับ ถ้าพี่น้องทางใดคิดอยากเลี้ยงตั๊กแตน
ครับ
นะครับ ก็ลองมาชมเบิ่ง แวะชมเบิ่ง ช่วงนี้ก็ทั้งทีมงานของเฮานะครับ ก็จะมีไข่ตั๊กแตนบริการอยู่
ครับพ่อ
นะครับ ทั้งไข่ทั้งกระชังทั้งหยังเนี่ยถ้าบ่พอก็จั่งมาคุยกัน
ครับ ครับผม
นะครับ มีเงินมีทองเท่าใดก็เว้ากันตัว มีหน่อยมี
แม่นครับพ่อ
<laughs> หน่อยเอาหลาย
ซิปเนี่ยก็เฮ็ดเองได้นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ดูแลกันครับพี่น้องครับเครือข่ายฟาร์มนะครับ
ครับ
พ่อครูวอนสว่างเนตร
เพราะว่า
บีบีฟาร์มเฮานำ
ครับ
เนาะครับ
เพราะว่าจั่งใดก็มาคุยกันนะครับ
ครับผม
เรื่องถ้าสมมุติว่าเฮาเลี้ยงแล้ว ปัญหามันคือเลี้ยงไปหลายๆ อย่างนี้จังหวัดอำนาจเฮาเลี้ยงหลายเด้
ครับ
ถ้าเกิดเฮาบ่มีทีมงานนี่ มันอาจจะมีโอกาสขายยากนะครับ แต่เฮามีทีมงานที่มีความสามารถจริงๆนะครับ คือบีบีฟาร์มเพิ่นจะ
ครับ
เพิ่นจะส่ง
ครับ
ส่งทั้งไอ้ บ้านไอ้จังหวัดท่องเที่ยวต่างๆ นี่
ดูแลกันเนาะพ่อเนาะ
ดูแลกันนะครับ
โอ้ แม่นครับพ่อ
แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมา ไปมาหาสู่กันนะครับ เบิ่ง
โอ้
ซอยเหลือกันนะครับ
ครับผม
<laughs> เพราะฉะนั้นครับ ขอฝากนะครับ ฝากไอ้พี่น้องเฮาทั้งหลายนะครับ ที่ต้องการไข่ตั๊กแตน
ครับ
นะครับ ก็ติดต่อทั้งทีมงานของเฮานะครับ จะเป็นบีบีฟาร์ม หรือว่าบ้านสวนสว่างเนตรก็ได้นะครับ
ครับพ่อ
ที่ 091 828 5621 ครับ
ครับพ่อ
มีลิงก์มีไลน์พร้อมเรียบร้อยนะครับ
สุดยอดครับ
ชื่อคุณแม่ศิริวัฒน์สว่างเนตรครับ
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจตั๊กแตนที่บ้านสวนสว่างเนตรของพ่อวอน พ่อครูวอนเฮาก็ได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
ได้ครับ
ครับผม
ได้ครับ
ครับ สังเกตจากโรงเรือนคุณพ่อนี่ โอ้ น่าสนใจครับเฮาประยุกต์ดัดแปลงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ เฮ็ด
แต่ว่าตอนเอามาเนี่ยคือมีแต่กระชังเนาะพ่อเนาะ
มีแต่กระชังครับ
กับไข่ตั๊กแตน
กับไข่ตั๊กแตน
3 ขีด
3 ขีด
ครับผม
ก็พอดีลงทุนอยู่ดอก คันถ้าสมมุติว่าเฮามีทุนน้อย
ครับ
เฮาก็เอากระชังน้อยนี่ครับนี่ ตัวน้อยๆ นี่ กระชังไอ้อนุบาลนี่
ครับพ่อ
กระชังอนุบาลก็ลงทุน ถ้าเฮาจะเฮ็ดเองเย็บเองนี่ก็ลงทุน 300
ตัวนี้บ่พ่อ
ครับ เพราะว่า
โอ้
ผ้าแยงนี่มันก็เมตรละ 40 บาท
ครับพ่อ
นะครับ 4 เมตร 4 เมตร พอซื้อมานี่ก็ 4 ครับ 4 16 160 แล้วก็ให้ช่างเพิ่นเย็บบ้านเฮานี่ละ
ครับพ่อ
อีกก็ให้เป็น 200 พอดีนะครับ
ครับผม อันนี้บ่อนุบาลบ่พ่อ
ครับ บ่อนุบาล
โอ้
ครับ คันแม่นเฮาอยากเฮ็ดเอง คันอยากซื้อเนี่ยก็สีแพงแหน่จักหน่อยอยู่ดอกนะครับ เฮ็ดเอง อยู่ตลาดก็บ่อึดผ้ามุ้ง
สุดยอดครับ
มาเฮ็ด
โอ้ ได้การ ที่สำคัญมุดเข้าบ่ได้ดอกเนาะพ่อเนาะ เพราะว่ามันเพิ่นกันไว้นี่ไว้อยู่
ครับ มันเป็นผ้ายางเด้
ผ้ายางอยู่ แบบลื่น
ครับ
ครับผม
ครับ
ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ จากใจตั๊กแตนปาตังก้าโมจีน อำนาจเจริญเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พ่อครูวอนบ้านสวนสว่างเนตร
ครับ ครับ
คุณพ่อครูวอนนี่พี่น้องครับ จริงๆ น่ะเป็นพ่อครูต้นแบบเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงอำนาจเจริญเฮานะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับ อาทิตย์บ่หันก็พอดีไอ้ทางช่อง 5
ครับ
ไอ้คนไทยหัวใจเกษตรน่ะ
ครับ
เพิ่นมาเบิ่งมาติดตาม
ครับ
เพิ่นจะเอาไปถ่ายทอดแหน่จักหน่อยอยู่เพิ่นว่า
ครับผม
<laughs> เพราะว่ามื้อวานนี่ต้อนรับเพิ่นอยู่
สุดยอดครับพ่อครับ
ครับ
เอาวันนี้
จังใดก็ฝากพี่น้องมาเยี่ยมชมกันนะครับ ครับ
ยินดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ยินดีครับ
ครับผม ยินดี ครับ นะครับ ต่อไปคิดว่าไข่อยู่นี่น่าจะได้หลายขีดเด้อพ่อ
ไข่อยู่นี่มันสิได้ประมาณจัก 10 โล เพราะว่า 10,000 โตนี่
10,000 โตเนาะพ่อเนาะ
ครับ 10,000 โตก็สิได้ประมาณ 10 โล
เดี๋ยวนี้เพิ่นขายกันโลเท่าใดอยู่พ่อ
ห่วย ไข่นี่เพิ่นขายขีดละพัน
ขีดละพัน
ครับ
10 ขีด
10 ขีดก็สิโลหนึ่งก็สิหมื่นนี่ละ
โอ้
ครับ
ได้อยู่ประมาณ 10 โลเด้เนาะพ่อเนาะ
ว่าจังซั่นล่ะ มาคุยกันอยู่กับอันหัวหน้าสวดเพิ่น เพิ่นก็มาเบิ่งว่าได้อยู่ดอกเฮานี่เพิ่นว่า
10 หมื่นเด้พ่อ
<laughs> 10 หมื่น
10 หมื่น 10 หมื่น
ครับ ลองเบิ่ง
จากลงทุนแค่ 3 ขีดบ่พ่อ
ครับ 3 ขีด ลงทุน 3,000 กับผ้านี่อีก 1,200
แน่
เป็น 4,200 แล้วก็มาโรงเรือนอีก เฮ็ดโรงเรือนอีกก็ให้ช่างนำบ้านเฮานี่ละ เบิด 1,100
ครับผม
ก็เบิดลงทุนไป 5,200 5,300 นี่นะ
โอ้
ครับ ก็
ประหยัดเด้พ่อ
ครับ ถือว่าไคอยู่
ลงทุนน้อยอยู่
ครับ ก็สิอีกจักเดือนหนึ่งก็สิเห็นผลอยู่ดอกครับ
ครับผม
ก็พี่น้องเฮามาเบิ่งมาชมนะครับ
ครับผม
ครับ
สุดยอดครับพ่อ เดี๋ยวจังลงรายละเอียดโอกาสหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
สิมายามเรื่อยอยู่
ครับ
<laughs> วันนี้ขอบคุณพ่อครูบอลหลายๆ ครับ
ครับ ครับ
บ้านสวนสว่างเนตร
ครับ
นะครับ บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณหลายครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ